ปลูกบอนสีแล้วแล้วมีปัญหาบอนสีไม่แตกหลอด ลูกไม่ดก กัดสีไม่สวย ไม่เป็นพุ่ม เป็นกออย่างที่เห็น ก่อนจะรับชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอที เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เช่นเดิมค่ะ ช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าฝน แต่แดดก็ยังร้อนอยู่ค่ะ บางวันอากาศก็อบอ้าวก่อนที่ฝนจะตก บอนสีของท่านที่ปลูกไว้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ หรือท่านใดที่ชอบโชว์รูปบอนสีที่ปลูกไว้ที่บ้าน สามารถเข้าไปโพสต์รูปในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้นะคะ หรือจะเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ในการปลูกต้นไม้รวมถึงบอนสีก็ได้ค่ะ ส่วนบอนสีช่องคุณต้นไอทีตอนนี้สวยๆทุกต้นอย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกบอนสี ปลูกบอนสีแล้วแล้วมีปัญหาบอนสีไม่แตกหลอด ลูกไม่ดก กัดสีไม่สวย ไม่เป็นพุ่ม เป็นกออย่างที่เห็น ไม่ต้องกุ้มใจค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแชร์สูตรบำรุงบอนสีแบบง่ายๆ ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดต้นทุนในการปลูกต้นไม้ด้วยส่วนผสมที่เหลือใช้ บอนสีที่จะทำการบำรุงเป็นพิเศษสำหรับวันนี้นั่นก็คือบอนสีสีปาดค่ะ บอนสีสีปาดก่อนหน้านี้น้องมีการกัดสีสวยงามมากๆเลยค่ะ น้องเกิดอาการทิ้งใบและยุบหัวจากฤดูแล้งที่ผ่านมาเช่นกันค่ะ เพื่อให้บอนสีสีปาดมีการกัดสีสวยเหมือนเดิม ดังนั้นเราจึงต้องทำการบำรุงไปดูกันเลยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมของสูตรบำรุงบอนสีวันนี้ หนึ่ง น้ำต้มผักค่ะ ในน้ำต้มผักจะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อพืชอย่างมากมายค่ะ พอดีเมื่อเช้าแอดมินได้ทำเมนูผัดผักรวมมิตรค่ะ ก่อนที่เราจะทำการผัด เราจะต้องทำการลวกผักต่างๆก่อน น้ำที่เราใช้ลวกค่ะ อย่าทิ้งนะคะ เราสามารถที่จะนำมาทำปุ๋ยสูตรบำรุงบอนสีได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ปริมาณของน้ำต้มผักในวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งลิตรค่ะ ส่วนผสมที่สอง เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังมีธาตุหลักสองธาตุด้วยกัน ที่พืชสามารถกินได้เลยโดยที่ไม่ต้องหมัก นั่นก็คือน้ำตาลกลูโคส ช่วยให้บอนสีมีใบที่สวยงาม สอง วิตามิน บี จะช่วยกระตุ้นระบบราก ทำให้บอนสีแตกหลอด แตกหน่อ โตเร็วนั่นเองค่ะ ปริมาณที่ใช้ หนึ่ง ฝาค่ะ ส่วนผสมที่สาม น้ำเปล่า สิบ ลิตร คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งสามให้เข้ากัน ปุ๋ยสูตรนี้ไม่ต้องหมักก็ใช้ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะทำการบำรุงทุกครั้งควรที่จะทำการพรวนดินให้บอนสีเราทุกกระถางค่ะ เสร็จแล้วราดรดปุ๋ยสูตรนี้ไปที่โคนต้นน้องบอนสีได้เลยค่ะ วิธีการใช้นอกจากราดรดไปที่โคนต้นแล้ว ปุ๋ยสูตรนี้ยังสามารถที่จะฉีดพ่นทางใบของบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดได้ด้วยค่ะ ใช้ หนึ่ง แก้วต่อ หนึ่ง กระถางค่ะ บอนสีกระถางอื่นๆก็ราดรดเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วให้รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มทุกกระถางเลยจ้า เรียบร้อย วันนี้เราบำรุงบอนสีด้วยสูตรบำรุงแบบง่ายๆ และด้วยส่วนผสมที่เหลือใช้ นั่นก็คือน้ำต้มผักอย่าทิ้งนะคะ นำมาราดรดต้นไม้หรือบอนสีจะทำประโยชน์ได้เยอะกว่าที่จะนำไปเททิ้งส่งกลิ่นเหม็นเน่าค่ะ แอดมินช่องคุณต้นไอทีหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ